คำถามต่อไปนะคะ พี่ Cris แยกแยกหมาแต่ละตัวออกได้ยังไง
มันไม่เหมือนกันนะ เกือบเหมือนแต่ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือน
คำถามต่อไปนะคะ อากาศแบบนี้ควรทำยังไงดีคะ
เข้าห้องแอร์ค่ะ
เข้าห้องแอร์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าคำถามต่อไปพี่ Cris แต่งงานเมื่อไหร่คะ
อยากรู้จริงๆเหรอ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ตอบเหรอ
จะได้แต่งหรือเปล่า ถ้าไม่ได้แต่งเลี้ยงพี่ด้วยนะ
อุ๊ย อันนี้เขาถามว่าของขวัญวันเกิดปีนี้อยากได้อะไรคะ
มีเก้าอี้มา
เอาเบลเราทำยังไงล่ะเนี่ย
ยืน อุ้ยตัวเท่ากันพอดีเลย อุ๊ย
ฉันจะไม่เป็น Fanclub เขาอีกต่อไป อ่ะต่อไปต่อไปถ้าไม่ได้ชื่อ Cris อยากชื่ออะไรอ่ะนั่งเนาะอ่ะนั่งคุยกัน ลูกครอบครัวเลยอ่ะ
ถ้าไม่ได้ชื่อคริสอยากชื่ออะไรอยากให้
คุยข่าว
Cris อ่ะสมมติเริ่มต้นด้วย พอพานควรจะชื่ออะไร เพราะว่าพลอยพลอยคือพอพานใช่ป่ะ สมมติ Cris เป็นพี่
ต้องไปถามมีมา
มีกับปาไม่ปรึกษากันนะตั้งชื่อลูกอ่ะ
ก็ก็สงสัยนะจริงๆเออ
คือแบบ ก็
Cris กับพลอยคือ
คนหนึ่ง Cris แล้วแบบน้องสาวน่าจะชื่ออะไรแบบตัวซีหรือคอควายหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไม่พลอยหึ
แล้วตกลงตัวเองอยากชื่ออะไรถ้าไม่ชื่อ Cris โอ้โห ยากสุดในชีวิต
พี่ไม่รู้จะตอบว่าอะไรคือไม่เคยคิดเลยว่า ถ้าฉันมีอีกชื่อหนึ่งเจสสิก้าอะไรเงี้ยเหรอไม่รู้ว่า
รอดอะ
คือมันก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวคิดไปคิดก่อนมาแล้วพรุ่งนี้ไอจี
เดี๋ยวไปคิดเป็นการบ้านแล้วเดี๋ยวไอจี
อ่าได้ตอบนะ อ่าต่อไป นิสัยจริง ๆ ของพี่ Cris เป็นยังไงคะดุมากไหมหรือว่าเป็นคนสบายๆดุมากด้วยเหรอ
ดุมาก ฮะอะไรนะเหวี่ยงเหรอครับเหวี่ยง
ไหนลอง
ไม่ได้ยังไม่ทำอะไรผิดเลย
น่ากลัว
ไม่ ดุเพราะว่าเพราะว่าแบบเหมือนเป็นครูอะค่ะ จะเป็นแบบว่าเป็นแบบ
ครูใจดีก็มีนี่
แต่ไอก็เป็นครูใจดีนะ
อ้าวแล้วยูบอกยูดุอะไรงงอะไร
แต่พี่ Cris ไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมอย่างที่ ไอ เอส บี อ่ะ Cris เคยสอนเคยสอนเต้นรำนักเรียนคือกลัว Cris หมดเลยอ่ะคือพอ Cris แบบดุปุ๊บนะทุกคนมันแบบอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคนก็รักมากอ่ะ Cris ก็รักเขามากอะไรเงี้ยแล้วก็พูดอะไรก็เชื่อฟังแบบดุนิดเดียวอ่ะหันไปน้ำตาไหลแล้วอะไรเงี้ย
อะไรเข้าตาหรือเปล่า หรือว่าหั่นหอมอยู่หั่นหอมแล้วดุกันหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่าคำถาม
ไม่รู้ถามพวกที่เรียนดิถูกไหมห้องเงียบมาก
เอาเรียนเต้นไม่เปิดเพลงเหรอทำไมห้องเงียบเฮ้ยงงอ่ะ
อาบีเต้นให้ดูละกัน
ไม่ได้จริงๆอ่ะคำถามต่อไปกันเลยดีกว่า
อ๋อ
อุ๊ย ถ้าพี่ Cris สามารถขอพรได้สามอย่างพี่ Cris อยากจะขออะไรบ้างคะ
ขอให้รักกันนานๆนะคะข้อที่หนึ่ง
ขอแบบนี้ก็ได้เหรอ
ที่ขอ ไม่ใช่ที่ขอเนี้ยจริงๆเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยว่าข้อที่สองขอให้ มีความสุขค่ะทำอะไรก็ได้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็
พนมมือสิคะรออะไรกันเออ
ฉันขอพร
เอาเหรอออกไม่ได้เหรออ๋อขอให้ตัวเอง
เอออ๋อ <laughs> ขอให้ทุกคนแหละ
เอ้า
แล้วก็
งงอะไรคะพี่คิดงงหรือเรางงวะเฮ้ย
ข้อที่สามถ้าขอพรได้ก็ ขอให้วันนี้
ฝนไม่ตก
ขอให้วันนี้อยู่ในความทรงจำของทุกคนที่ดี แล้วก็ขอให้ทุกคนมาได้เพื่อนกลับไปตลอดชีวิตอะเพื่อนแบบเพื่อนที่อยู่ตรงเนี้ยเราไม่รู้จักกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอรู้จักกันแล้วก็ขอให้ได้เพื่อนที่ดีกลับบ้านไป
ตบมือดีมากโอ้โห ต่อไปถ้าพี่พี่ Cris มีชื่อที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ แบบว่าถ้ามีลูกจะตั้งชื่อว่าอะไร
น้องแต่งงานพี่ยังถามพวกน้องเลยว่าถ้าพี่ไม่ได้แต่งช่วยช่วยเลี้ยงพี่ด้วยพี่จะไปคิดถึงเอาเพอเจอร์ขนาดนั้นได้ยังไง
โอเค เบล
เบล
พี่ Cris ติดขนตาเบอร์ไหนคะ
คุณแม่โจลิโจไอติดขนตาเบอร์อะไรคะสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งค่ะ
สามหนึ่งเลขอีกแล้วเนาะจดจด
พวกนี้เล่นหวยกันไม่หยุดเลยอะน้อง อย่าเอาไปออกอากาศเลยนะ
เออ อ๋อ คำถามต่อไปคำถามนี้ง่ายมากพี่ Cris ชอบสีอะไรคะ
วันนี้ชอบสีแดงค่ะ
มีชอบเป็นวันด้วยเหรอ
วันนี้ชอบสีแดงเพราะทุกคนใส่สีแดงไง
ผับบ้า
ที่ที่อย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องไป
เอ้างงไปหมดอ่ะต่อไปพี่ Cris อยากเล่นบทเป็นนางเอกไหมคะ
อยากสิคะ คือ Cris ว่าเดี๋ยวนี้ทำไมทำไม Cris ถึงเลือกเล่นแบบบทที่เป็นแบบอย่างเมียน้อย หรือว่าบทที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนริษยาแล้วแบบเออยอมเล่นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ Cris ว่าคนดูสมัยเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเราดูหนังฝรั่งแล้วอะไม่ได้มีแบบนางเอกหรือตัวร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ character แล้วว่าคนดูอะเขาเก่งไงคือเขารู้ว่าใครนำเรื่องใคร ถ้าไม่มีคนนี้ มันก็เรื่องไม่เกิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย Cris ว่าแบบเออสนุกดีค่ะ และอีกอย่างเราอยู่ใน The Face ใช่ป่ะคนก็แบบสงสารเราก็บอกว่าเราเป็นนางเอกเหลือเกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอมาเล่นคิวปิดก็เป็นหนังตลกอีก พอเรื่องต่อมาติดต่อมาเขาก็บอกว่า จะเมียหลวงหรือเมียน้อยเราก็เลยเมียน้อยแล้วกันค่ะพลิกผัด แต่เราเป็นเมียน้อยร้อยล้านนะ
ตอนเมียน้อย ร้อยร้อยล้านป้าที่เขาฝากกันในไอจีใช่ป่ะร้อยล้านหรือเปล่า
แฮชแท็กที่ฝากไว้ ร้อยล้าน
อ๋อโอเคอ่ะเราก็ถามกันมาพักนึงแล้วเนาะเวลาใกล้จะหมดแล้วเราลองเปลี่ยนเป็นแบบแฟลชคำถามมาแบบที่เราเลือกไว้เมื่อกี้
เอานี่ไม่ใช่แฟลชคำถามเหรอ
ไม่ใช่ยูตอบสั้นมากเลยเหรอใช่ป่ะนึกว่าแฟลชเหรอ